สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆก่อนนอนแบบนี้กันหน่อยนะครับหลับกันหรือยังครับทุกคนมาฟังข่าวกับผมก่อนนะครับโอ้โห คุณจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะเทรนต์อาร์โนนะครับคุณอย่าลืมว่าคุณเป็นกองหลังนะเทรนต์ไปกันใหญ่สั้นแล้วนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับบอกว่าไม่ชอบยืนตำแหน่งเดียวมันเหมือนโดนใส่กุญแจมือยังไงอย่างนั้นอยู่นะครับโอ้โหพูดแบบนี้เลยนะครับทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแบ็กจอมพลังของลิเวอร์พูลเนี่ยได้ยอมรับตามตรงนะว่าไม่ชอบยืนตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเท่านั้นเพราะว่ามันเหมือนโดนล่ามโซ่ไม่ให้เล่นด้วยปรัชญาของตัวเองนะครับ ต้องบอกว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษอย่างเทรนต์เองเนี่ยโดนวิจารณ์ยับเลยนะครับกับผลงานเกมรับในฤดูกาลนี้หลังเขาครับมีส่วนทำให้ทีมเสียประตูมากมายหลายต่อหลายนัดในช่วงที่ผ่านมาแถมเขาในตอนนี้ครับต้องลุ้นตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษนะชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 หลังได้รับบาดเจ็บข้อเท้าระหว่างเกมที่แพ้กับอาร์เซนอลวันนั้นครับ3-2 โดยคาดว่าต้องพักราวประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ แล้วเผอิญนะครับว่าเทรนต์เนี่ยได้ไปพูดกับ GQ Magazine ครับบอกว่า ผมไม่เคยชอบเล่นในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งผมจะบอกว่าผมเล่นกับเกมคุณเล่นในตำแหน่งมันจำกัดคุณมันเหมือนเล่นแบบถูกใส่กุญแจมือเอาไว้อะ ผมคิดเรื่องเหตุผลนี้ในใจเสมอเล่นไปตามเกมเข้าไปในตำแหน่งที่จะทำอันตรายต่อคู่แข่งและในเวลาเดียวกันก็ทำเรื่องกับเกมรับที่คุณจำเป็นต้องทำ มันแบบว่าเล่นไปตามเกมในแบบที่จำเป็นต้องเล่นอ่ะโอ้โหอันนี้ก็คือคำพูดของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเล่นในตำแหน่งเดียวนะครับมันเหมือนถูกล่ามโซ่เอาไว้ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ เล่นในแบบเกมของตัวเองมันดีกว่าที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม